พ่อทำอะไร
นี่ไงเดี๋ยวพ่อ วันนี้พ่อจะโชว์ฝีมือทำกับข้าวให้หนูกินลูกปิดเทอมทั้งทีอันนี้พ่อได้นี่มาเห็นไหม เป็นกระดูกหมูอ่อนด้วย
อืม
เดี๋ยวพ่อเมนูนี้เด็กเด็กกินได้ไม่เผ็ด นะ
อือฮึ
เมนูชื่อว่า กระดูกหมูอ่อนตุ๋นยาจีนเห็ดหอมสูตรแต้จิ๋ว นะนี่กระดูกหมูอ่อนๆกันเลยเดี๋ยวพอตุ๋นแล้วมันจะเปื่อยลูกเนี่ยมันจะกินได้ทั้งอันเลยนะขาวๆก็กินได้เนี่ย มันกรึบๆอ่ะมันจะเป็นกระดูกอ่อน นะนี่พ่อได้มาเยอะเลยเกือบโลอ่ะ นะเนี่ยเห็นไหมเห็นเป็นเส้นๆเห็นไหมเห็นขาวๆป่ะ
เห็นแล้ว
อร่อยหนูต้องชอบแน่ๆเลยเนี้ย นะ ล้างออกมาแล้วนะเพื่อนๆน่ากินไหมครับเป็นเส้นนี้มาเลยเดี๋ยวเราหั่น แบ่งออก นะ เห็นไหมพอหั่นออกมาเป็นข้อแบบนี้เห็นไหมตรงนี้กรอบๆเลยเนี่ยเพื่อนๆนะน้องๆลูกหลานนะ อันนี้พ่อน้องนดนะครับเนี่ยมาทำกับข้าวให้น้องนดกินนะอันนี้กรึบๆเลยเดี๋ยวรับรองน้องนดต้องชอบอันนี้เมนูโปรดแน่ๆนะอันนี้ไม่เคยทำนะไม่เคยทำครั้งแรกเลยทำให้ลูกกินนะครับนานๆทำที ไม่ค่อยมีเวลานะครับแต่ช่วงนี้ปิดเทอมก็ต้องเข้ามา ทำให้ลูกกินสักหน่อยนะครับ
ใส่พริกไทยเม็ดนะคะ เป็นพริกไทยดำแล้วก็รากผักชีอันนี้ แล้วเราก็ใส่กระเทียมลงไปด้วยนะ
เสร็จแล้วทำไงต่อ
เราก็ตำกันเลย
เอาให้แหลกเลยนะเอาให้แหลกเลย นะ มาดูกันเดี๋ยว เจ๊กตำให้ดู เจ๊กไม่ได้ต้องใช้คำว่าพ่อนะพ่อ เพราะว่าอยู่กับลูก
ตำให้แหลก
ชิน ตำให้แหลกค่อยๆตำนะกระพริกไทยเม็ดมันจะกระเด็นนะค่อยๆเตาะมันก่อนเอาให้มันแตกก่อนมันยังกลมๆอยู่มันยังกระเด็นอยู่นะครับ ใส่เกลือนิดหน่อยนะครับเพื่อนๆเกลือเม็ดเลยนะครับนี่ประมาณนี้นะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับตอนโขกมันจะช่วยให้โขกง่ายนะครับ แล้วก็แตกนะครับแตกดีนะครับละเอียด ใส่ลงไปนะครับก็เริ่มกันเลยครับ
เราก็จะตำให้ละเอียดแล้วนะ
เริ่มได้แล้ว ไอ้รากผักชีเราเนี่ยมันไม่นี่หรอกเพราะว่าย่าเขาเอาไปแช่ในตู้เย็นแห้งแล้วมันตำมันเหนียวพ่อไม่ได้ตัดก่อนแต่มันหอมเหมือนกันใช้ได้แล้วล่ะเนี่ยโขกเข้าที่กันแล้วเนี่ยพอมันเข้ากันมันก็จะหน้าตาแบบนี้ลูกจำไว้วันหลังนั่นก็โตมาก็ทำกินได้ นะทำไม่ยากเมนูนี้ ชื่อมันเรียกยาก เสร็จแล้วได้แล้วก็จะประมาณนี้
นี่
ตัดก่อนเรามาเริ่มกันเลยนะครับเพื่อนๆก็เอาลืมเปิดคลิปด้วย นะไม่เป็นไรนะเพื่อนๆนะอันนี้เรียวๆนะครับผมก็เดี๋ยวให้เอเทืองมาเปิดเอาแล้วกันนะครับนี่ก็น้ำมันลงไปก่อนเลยนะครับเดี๋ยวผัดเครื่อง
นี่ใส่ลงมันลงไป แล้วต่อไปเราก็จะใส่อะไร
ต่อไปก็ใส่ ไอ้นี่ เครื่องที่เราตำเมื่อกี้นี่ไง นี่อันนี้ เดี๋ยวเราใส่อันนี้ลงไปผัดให้มันหอม
เมื่อกี้เราตำละเอียดมากเลย
เนี่ยเดี๋ยวใส่อันนี้ลงไปให้มันหอม แล้วเดี๋ยวเราใส่น้ำไว้ในนี้ด้วยไฟกลางเดี๋ยวผัดก่อนเลย นะครับ เกลี่ยให้ทั่วกระทะไปครับเพื่อนๆเกลี่ยไปครับให้ทั่วกระทะไปนะครับ ให้มันหอมครับพอหอมแล้วเดี๋ยวเราตามด้วยเห็ดนะครับเห็ดที่เราแช่น้ำไว้นะครับลงไปผัดเลย นะครับ อันนี้ กระดูกหมูอ่อน ตุ๋นยาจีนนะครับสูตรแต้จิ๋วนะครับ ไม่เคยบอกสูตรใครเลยครับอันนี้แจกสูตรนะครับเป็นคลิปลับของยัยเทืองนะครับลงช่องยัยเทืองสตอรี่ นะครับ ได้ที่แล้วนะครับเริ่มนี่แล้วนะครับเห็ดลงเลยครับ
นี่คือเห็ดหอมนะคะ
เห็ดหอมนะครับเห็ดหอมเอาลงไปผัดให้มันออกน้ำมันมันคลายตัวออกมา ครับ ให้น้ำมันมันออกมานะครับน้ำมันในเห็ดเนี่ยให้มันหอมนะครับให้ได้ที่พอกลิ่นออกนะครับมันจะมีกลิ่น สักครู่นะครับสักครู่ผัดไปก่อนนะครับ เดี๋ยวกลิ่นจะเริ่มมาแล้วนะครับ
กลิ่นมาแล้ว หอมมาก
กลิ่นมายังมาแล้วนะมาแล้วกลิ่นมาแล้ว นะ กลับหน้าซะหน่อย นะเหมือนย่างเห็ดนะเพื่อนนะเหมือนจี่เห็ด นะครับ ให้น้ำมันหอมระเหยในตัวเห็ดมันออกมานะครับให้มันออกมารวมมาอยู่ในนี้ครับ ประมาณนี้นะครับเนี่ยประมาณนี้เสร็จปุ๊บนี่ครับเร่งไฟเลยเพื่อน เร่งไฟเลยปุ๊บใส่หมูครับ กระดูกหมูที่เราเตรียมไว้ครับ
ใส่ลงไปให้หมดเลยนะ
ใส่ลงไปแล้วนะครับ กระจายมันครับกระจายและคลุกเคล้าให้เข้ากันครับขอผ้าหน่อยครับ ขอผ้าหน่อยครับคุณยัยเทืองครับมายืนดู ขอผ้าจับกระทะหน่อยครับ คุณยัยเทืองไหนๆก็มาแล้วครับเชิญเข้ากล้องหน่อยครับมาปรุงหน่อยครับ เด็กสมบูรณ์มาก่อนเลยครับ ในเครื่องมีนี่หน่อยนะ ผัดไปสักครู่ก่อนนะครับให้น้ำในหมูมันออกมาก่อนนะครับก่อนจะเติม ยัยเทืองใส่เลยครับ รอบแรกใส่ไว้แค่นี้นะครับรองพื้นนะครับผัดหมูไว้ก่อนนะครับ นิดหน่อยนะครับพอครับเดี๋ยวจะไปตัดกลิ่นเครื่องยาจีนผมครับ ลำพังก็ไม่มีอยู่แล้วครับ ผงนัวครับนิดหน่อยครับ ผัดไปครับผัดด้วยไฟแรงเลยนะเพื่อนนะให้หมูเนี่ยน้ำมันมันนั่นออกมานะครับ นะผัดไปครับผัดไปเพื่อน ผัดให้หมูสุกนะครับผัดให้หมูสุก นะโอ้โหกลิ่นเป็นไงเนาะ
หอมมาก
นะกลิ่นนะ กลิ่นนะ
หอม
ใส่นี่หน่อย
โรยกักใช่ป่ะใส่เลยครับ
ใส่นิดหน่อยพอ
พอครับพอครับ พอหอมๆนะครับ
หอมเลยนะ
นะพอหมูเริ่มได้ที่นะครับน้ำครับน้ำล้างครกครับตามเลยครับ
นี่
นะเป็นไงครับ หมูเด้งๆกันไปเลยนะครับเพื่อนๆน้องๆนะครับลูกหลานนะครับ แต่เดี๋ยวเย็นนี้ถ้าไม่รู้จะกินอะไรอยากกินอันนี้ก็บอกพ่อแม่ทำได้นะครับ ลงเลย
อ่า
แม่หนูขอฝากซึ้งหน่อย
นี่
เดี๋ยว ยังครับจัดเรียงให้ดีก่อนทำอย่างนี้นะครับเพื่อนๆให้น้ำมันอย่างนี้นะครับให้น้ำมันอย่างนี้แล้วลดแก๊สนะครับลดแก๊สให้น้อยกว่าน้ำในวงกระทะนะครับเพื่อนๆถึงจะไหม้นะครับ ลดแก๊สครับเหลือกลางๆนะครับกลางๆ เสร็จปุ๊บนะครับเสร็จปุ๊บนะครับเดี๋ยวเรารอแป๊บนึงรอครับไม่ใช่โล่กัปตันอเมริกานะครับนี่ฝาซึ้งนะครับก็เดี๋ยวครอบแต่เดี๋ยวเราตลบซะหนึ่งรอบนะครับตลบซะหนึ่งรอบปั๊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 บ ได้เวลาที่เรารอคอยกันแล้วครับเพื่อนๆนะนี่นะครับ ฝาซึ้งปิดเลยครับ เบาไฟนะครับเบาไฟ ประมาณ 10 ถึง 15 นาทีนะครับหรือว่าน้ำแห้งนะครับแล้วก็มาเช็คหมูกันนะครับไปเดี๋ยวเรามารอดูตอนน้ำงวดกันนะครับ เรามาดูกันนะครับเพื่อนๆเป็นไงบ้างแล้ว โอ้โห งวดแล้วนะครับเริ่มงวดแล้วนะครับมือกล้องไปไหนครับมือกล้องตากล้องไปไหนครับ น็อตโลก กวนขึ้นมาครับโอ้โหข้างล่างได้แล้วนะครับเพื่อน ได้แล้วนะครับน็อตโลก ไหนมาถือกล้องให้พ่อดิลูก น้ำเริ่มงวดแล้วนะครับน้ำเริ่มงวดแล้วหมูเริ่มนิ่มแล้วนะครับ เริ่มได้แล้วนะครับเพื่อนๆ สักรอบนึงครับตลบขึ้นมาครับสักรอบนึงนะครับ ได้แล้วครับเพื่อนๆความจริงโหจะกลิ่นนะลั่นบ้านเลยนะโคตรหอมอ่ะ ไว้ นะเราไม่มีหม้ออบแรงดันเราก็ทำแบบนี้แหละมาเรามาดูกันนะครับเพื่อนๆโอ้โห เป็นไงเป็นไงเป็นไงเพื่อนๆเป็นไงครับ เนี่ยดูเนื้อหมู
น่ากิน
เด้งๆกันเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวตลบให้ดูนี่ เป็นไงครับ เป็นไงครับเด้งๆกันไปเลยนะครับนี่รอบเดียวพอนะครับมาได้ที่แล้ว
ตุ๋นจนแห้งนะเพื่อนๆ
นะครับนี่อยากจะฝากให้ดูจริงๆนี่ เปื่อยออกมาแล้วนะครับเพื่อน
อร่อยไหมล่ะ
เดี๋ยวก่อน เอาไงดีนกกินไหมลูกร้อนอยู่นะ
ร้อน
ร้อนอยู่เดี๋ยวหนูรอ
เดี๋ยวพ่อตักขึ้นมานะตักเลย ปิดแก๊สก่อน นี่เห็ดนะเพื่อนๆใส่ได้ไม่จำกัดเลยนะเห็ดหอมนะ เห็ดหอมใส่ได้ไม่จำกัดเลยนะเพราะตุ๋นแล้วเนี่ยเนื้อมันจะนุ่ม หอมหวานมากๆนะ <laughs> น้ำลายไหล
กระดูกหมูตุ๋นยาจีนสูตรแต้จิ๋ว
มากินด้วยกันนะครับเพื่อนๆนะสำหรับคลิปนี้อาเจกแล้วก็ยัยเทืองสตอรี่นะครับลาเพื่อนๆกันไปด้วยภาพนี้นะครับ
ฝีมือมัน
นะ น่ากินไหมน่ากินไหมแม่ลองกิน
ฝีมืออาเจกวันนี้ กินอร่อยอร่อยอยู่
เป็นไง